ว่าเปลี่ยนโมเด็มใหม่มันยากจริงๆ ทำไมที่หัวข้ออย่างนี้ ก็ผมเองก็ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านมาครับ ก็ของบริษัท ผมบอกก็ได้ บริษัททรูวิชั่นส์นะครับ ผมใช้ของทรูวิชั่นส์อยู่ ก็ผมใช้มาก็ 5 ปีกว่าแล้วนะครับ 5 ปีกว่า แล้วโมเด็มมันก็มีอาการน่าจะชำรุดนะ น่าชำรุด เพราะว่าบางครั้งพอเน็ตมันจะหลุดบ้าง ติดบ้าง สัญญาณช้าบ้าง หลายสิ่งหลายอย่าง จนผมต้องโทรหาคอลเซ็นเตอร์ ก็โทรก็ให้กดไอ้โน่นไอ้นี่ ให้รอสายดังกิ้งก่องกิ้งก่อง วันก็ไม่ได้คุยกับพนักงานครับ มันดังกิ้งก่องอยู่อย่างนั้น ผมก็เลยก็งงว่า โอ้ เป็นแบบนี้หรือ ผมคิดว่าจะไปที่ศูนย์ มันอยู่ที่โลตัสใช่ไหม ของทรูวิชั่นส์รายเดือน ก็บังเอิญมันก็ยุ่ง ผมก็ขายของใช่ไหมครับ ของผมก็ขายของ ผมก็เลยตัดปัญหาครับ ลูกมาจาก กทม. ผมบอกว่าเน็ตมันใช้ไม่ได้ สแกนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้ ก็ลูกก็รีบออกไปที่ร้านในตลาด ผมก็ไม่รู้ร้านอะไร ก็ไปซื้อพ็อกเก็ตไวไฟมาให้ แบบเติมซิมนะครับ แบบเติมซิม เอามาใช้งาน มันก็พอใช้ได้ แต่เน็ตมันก็ช้าใช่ไหม เน็ตมันช้า แต่ก็ใช้ได้ สรุปไอ้ที่ผมจ่ายเงินอยู่เดือนละ 700 กว่า มันใช้ไม่ได้ของทรูวิชั่นส์นะครับ ผมไม่รู้จะพูดอย่างไร แต่เงินผมก็จ่ายนะครับ ก็เลยก็ลูกพยายามโทรหาคอลเซ็นเตอร์ก็โทรติด ก็ทางนู้นก็แนะนำบอกว่าให้ปิดโมเด็ม จริงๆ เราก็ปิดมาแล้ว แล้วก็ให้เทสดู มันอาจจะแรงขึ้นนะคุณ แล้วมันจะแรงอย่างไร ก็โมเด็มมันใกล้จะพังแล้ว มัน 5 ปีกว่าแล้วนี่คุณ มันก็เสื่อมสิ มันสึกหรอเป็นเรื่องธรรมดา เพราะโมเด็มเราเบิก 24 ชั่วโมงใช่ไหม มันเบิก 24 ชั่วโมง แล้วคือพูดง่ายๆ ว่าพอลูกผมบอกว่าจะขอเอาโมเด็มใหม่ เพราะโมเด็มมันเก่าแล้ว คือพนักงานเขาก็ไม่ให้ เขาบอกว่าต้องเทสสัญญาณดูก่อน การเทสสัญญาณมันก็เราก็เทสได้ เทสทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหม เราเทสได้ แต่เทสแล้วมันขาดๆ หายๆ คือเขาไม่ยอมให้ คุยกันกว่าจะให้ครับ โอ้ย มันลำบาก รู้ไหมคุยอย่างไรเขาจึงจะให้โมเด็มใหม่ แล้วให้ช่างมาเปลี่ยนให้ ก็คุยๆ ก็ลูกผมก็ไม่รู้ทำ มันบอกว่า ถ้าคุณไม่เปลี่ยนโมเด็มใหม่ให้ ก็ย้ายค่าย ลูกผมบอกว่าย้ายค่าย เพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆ นะคุณ โมเด็มมันเก่า มัน 5 ปีกว่าแล้ว พอลูกผมบอกว่าย้ายค่าย เขาก็ตกลงทันที เขาก็ยอมเปลี่ยนโมเด็มให้ ให้ช่างมาเปลี่ยนให้ และนี่แหละครับ มันเป็นงานบริการใช่ไหมครับ แล้วคุณเอาเงินเขาทุกเดือน เดือนละ 700 กว่านะ คุณทรูวิชั่นส์ แล้วทำไมคุณต้องยึกยักกับลูกค้าอย่างนี้ ก็แค่ลูกค้าขอเปลี่ยนโมเด็ม โมเด็มมันเสื่อมแล้ว มันหมดอายุแล้ว ก็มันตั้ง 5 ปีแล้ว มันต้องสมควรเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม แล้วทำไมไม่ให้พนักงานมาเปลี่ยนใหม่ให้ล่ะ มัน 5 ปีกว่า มันสมควรเปลี่ยนได้แล้ว ก็ต้องรอให้มันเสียก่อน ใช้งานไม่ได้ก่อน ต้องให้ลูกค้าโทรไปหาก่อน แล้วโทรหา โอ้ย กว่าจะมาเปลี่ยนให้ก็ต้องอ้างว่าต้องเทสสัญญาณก่อน แล้วเทสมันก็แค่นั้นแหละ แล้วคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านส่วนใหญ่ ถ้าไม่เกิดปัญหา เขาก็ไม่โทรไปหาหรอกครับ ไม่โทรไปหา ที่โทรไปคือมันเกิดปัญหา อย่างผมก็ใช้อยู่ก็ 5 ปีกว่าแล้ว ก็มันไม่มีปัญหา ผมก็ใช้เฉย ผมก็โอนเงินให้ปกติ เพราะเราคิดว่าเราใช้ของเขาแล้ว เราผู้บริโภคเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขา มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ว่ามันใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องพยายามติดต่อ แล้วติดต่อก็ยากครับ กว่าจะโทรได้ มันยากลำบาก ก็มันเป็นเช่นนี้แหละครับ แล้วทีนี้กว่าจะมาเปลี่ยนโมเด็มให้ ก็ต้องคุยกันแบบว่า โอ้ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนให้ จะย้ายค่ายนะ จึงจะมาเปลี่ยนให้ นี่หรือเป็นการบริการของยุคนี้ มันเป็นบริการที่ว่าพูดกันแบบพูดกันบ้านๆ ว่ามันเสียอารมณ์นะ มันเสียอารมณ์ คือจริงๆ แล้วผู้บริโภคไม่อยากจะย้ายค่ายหรอกครับ เพราะมันยุ่งยาก ไม่อยากจะย้ายค่าย มันยุ่งยากก็ไม่ยุ่งยากอะไร แต่เราก็ มันอย่างไร มันก็ต้องมาเดินสายติดตั้งใหม่อีกใช่ไหมครับ มันต้องใช้เวลา แต่ถ้ากรณีว่าแค่เอาโมเด็มมาเปลี่ยน มันก็ง่ายนิดเดียวครับ แต่ไม่ยอมเปลี่ยนให้ ต้องคุยกันยาว ต้องอ้างว่าต้องย้ายค่ายจึงจะมาเปลี่ยนให้ พอเรา จริงๆ แล้วก็ย้ายจริงๆ เลยครับ แล้วใครบ้างจะไม่ย้ายค่ายล่ะครับ กันในเมื่อมันใช้งานไม่ได้ แต่เงินต้องจ่าย มันไม่มีใครโง่หรอกครับที่จะจ่ายให้ฟรีๆ ถ้ามันใช้งานไม่ได้ มันก็ย้ายค่ายนะสิ แต่กว่าเขาจะย้ายค่าย เขาก็มีความสึกตรอง แต่ไอ้พวกคุณสิ พนักงานบริษัทไม่สึกตรอง เช็ครู้แล้ว ตั้งรู้แล้วว่าโมเด็มมันเสีย ติดๆ ขัดๆ เช็คในระบบรู้ครับ เช็ครู้ ไม่ใช่เขาไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็รู้อีกว่าเบอร์นี้จะเบิกโมเด็มมาเมื่อไหร่ กี่ปีแล้ว อ้าว 5 ปีกว่ามันก็ต้องเสื่อมดิครับ แต่ไม่รู้มันทำมึนอย่างไรพนักงานนะครับ มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ มันอ้างว่าเช็คสัญญาณก่อน ดูก่อน ให้คุณปิดเน็ตรีเซ็ตใหม่ ปิดโมเด็มรีเซ็ตใหม่ก่อน มันรีเซ็ตอย่างไรมันก็ไม่ใหม่กันหรอกครับโมเด็ม คุณปัญญาเยอะ แหม มัน มันเป็นพนักงานได้อย่างไรที่มันไม่รู้เรื่อง งงนะครับ ผมคิดว่าถ้าขืนเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ก็รายอื่นเขาคงไม่ใจเย็นเหมือนบ้านผม ก็คงจะย้ายค่ายเลยนะ เพราะว่าโมเด็มเก่าคุณไม่ยอมเปลี่ยนเป็นใหม่ให้คนนี่ คุณยึกยักนี่ ยึกยัก ใช่ คุณอาจจะพิทักษ์ผลประโยชน์ของบริษัท แต่แทนที่มันจะได้มันไม่ได้นะ ถ้าเขาย้ายค่ายมันจะได้ แต่บางบ้านเขาเบี้ยวอีก เบี้ยวคือปลิ้นค่าโทรศัพท์นะครับ โกงค่าโทรศัพท์คือเขาไม่จ่ายครับ ว่าเดือนสุดท้ายเขาจะไม่จ่าย แล้วจะได้เงินอย่างไร ถ้าเขาไม่จ่าย มันก็ไม่ได้นี่ครับ แต่ถ้าคุณบริการให้เขาดีๆ ถ้าว่าโมเด็มมันเก่าแล้ว 5 ปีแล้วก็ส่งช่างมาเปลี่ยนให้เขา มันถึงมันไม่เสียก็มันสมควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ถ้าอายุ 5 ปีแล้ว ไม่ใช่รอให้เขาแจ้งก่อนจึงจะมาเปลี่ยนใช่ไหม คือคุณก็รู้ว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันอายุใช้งานมันประมาณกี่ปี ถ้าจะเอาใจสักหน่อยก็คุณก็คุ้มแล้วนะครับ ค่าที่กำไรที่ว่าโมเด็มตัวมันไม่กี่บาทหรอกครับ จริงๆ แล้วแค่ 3 ปีก็สมควรเปลี่ยนให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ แล้วมันคุ้มแล้ว ค่าที่คุณได้เดือนละ 700 กว่าครับ ค่าตกค่าโมเด็ม อันนี้ยันดันเข้าไป 5 ปีกว่าแล้ว คุณยังไม่อยากจะเปลี่ยนให้ลูกค้า แล้วคุณลองคิดดูสิ เนี่ยมันเป็นที่มาของการย้ายค่ายนะครับ เพราะว่าเป็นการบริการที่ว่าไม่สนใจลูกค้าใช่ไหมครับ คิดอย่างเดียวว่า เออ ให้มันไปแล้ว โมเด็มก็มันใช้ไป 10 ปี 20 ปี มันไม่มีใครใช้หรอกครับ ถ้ากรณีมันใช้งานไม่ได้ มันจะใช้อย่างไร มันก็ยกเลิกย้ายค่าย หรือไม่ก็มันว่ายกเลิกเสียเฉยๆ โดยไม่จ่ายเงิน เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีเยอะ ก็สาเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากพนักงานครับ พนักงานบริการไม่ดี นี่อย่างบ้านผมก็โทรแล้วโทรเล่ากว่าจะประสานงานกันได้ แล้วทีนี้ช่าง สำหรับช่างเขาก็ต้องรอคำสั่งก่อนกว่าจะมาเปลี่ยนได้ ถ้าไม่รอคำสั่งเขาก็มาเปลี่ยนให้ไม่ได้หรอกครับ มันต้องรอก่อนจึงจะมาเปลี่ยนได้ ต้องไปเบิกโมเด็มมาก่อน แต่ถ้ากรณีไปเบิกโมเด็มก็ไม่เบิกมาให้ แล้วช่างมันจะเปลี่ยนอย่างไร นี่แหละครับ โอ้ย ถ้าพูดภาษาบ้านๆ ก็มันจุกจิกขี้เหนียวนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็นั่งไลฟ์สดอยู่ได้แล้ว เพราะโมเด็มมันใหม่นะครับ โอ้ย ผมก็หยุดไลฟ์สดจะ บางครั้งก็ไลฟ์สดกับเน็ตไอ้มือถือ แต่เน็ตมือถือมันช้าใช่ไหมครับ มันสู้เน็ตไวไฟไม่ได้นะครับ มันเร็วกว่า เราก็ยอมรับ แต่ถ้าโมเด็มมันใกล้จะพัง มันก็ช้านะครับ ก็ นี่แหละครับ ผมขอเตือนว่ามันยากนะครับ มันยาก มันเป็นแบบนี้เกือบทุกบริษัทนะครับ คือเขาไม่ยอมเปลี่ยนของใหม่ให้นะครับ มันต้องพูดกันยาวนะครับ จนให้เราเหนื่อยท้อแท้ใจนะครับ ว่าเขาบริการอย่างไร มันบริการจะว่าดีก็ไม่ใช่ คือพูดกันตรงๆก็เขาอยากได้เงินลูกค้ามากกว่าบริการนะครับ ยิ่งอยากได้มากเท่าไหร่ก็ลูกค้ามันจะหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมก็มันใกล้จะวางไว้แล้วผมขอหยุดไลฟ์สดแค่นี้หวัดดีครับ